สวัสดีค่ะท่านผู้ฟังคะขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Smart Life วัยเกษียณนะคะกับดิฉันเพ็ญศิริปันยารชุนนะคะและเช่นเคยค่ะมากับคุณพ่อนะคะนายแพทย์สุดชัยปันยารชุนนะคะสวัสดีค่ะพ่อค่ะ
สวัสดีครับท่านผู้ฟังสวัสดีก่อย
ค่ะพ่อค่ะวันนี้นะคะเราก็จะมาคุยถึงโรคอีกโรคหนึ่งที่ มีผู้สูงอายุเนี่ยถามกันมามากเลยนะคะแล้วก็เข้าใจว่าเป็นกันเยอะด้วยนะคะก็คือโรคที่ เกี่ยวกับเลือดนะคะก็คือภาวะโลหิตจางนะคะ โรคนี้นี่คนเป็นกันเยอะใช่ไหมคะพ่อคะ
ใช่ตอนนี้เรา พบมากเป็นได้ทุกอายุนะแม้แต่เด็กก็ยังเป็นนะ แล้วก็ผู้สูงอายุตอนนี้ก็เป็นมากโดยเฉพาะยิ่ง คนที่ ทำเป็นโรคไต วายนะ
อืม
เป็นไตเสื่อมเนี่ยที่จะต้องไปล้างไปฟอกเลือดแล้วก็จะต้องฉีดยา บำรุงเลือดที่เขาเรียกกันอย่างนั้นนะ
ค่ะ
คราวนี้ก่อนที่เราจะ รู้เรื่องเกี่ยวกับภาวะโลหิตจางเนี่ยเรามาดูก่อนว่า ความหมายของมันว่ายังไง
อืม
นะ
อะไรคือภาวะโลหิตจางใช่ไหมคะค่ะ
ใช่ คนเราเนี่ยเมื่อเป็นผู้ใหญ่แล้วเนี่ยนะปกติแล้วเนี่ยจะมีเลือดเนี่ยประมาณสัก 4-6 ลิตรนะ
ในตัวเราเนาะ
ในตัวเราเนี่ย
ค่ะ
แล้วก็ 40% เนี่ยจะเป็นเม็ดเลือด อีก 60% เนี่ยเป็นของเหลว ที่เราเรียกว่าพลาสมาหรือซีรั่มนะ
อืมค่ะ
ส่วนที่เป็นพลาสมาที่เป็นน้ำเนี่ยนะจะมีน้ำแท้ๆเนี่ย 90% อีก
ค่ะ
10% เนี่ยก็จะเป็น โปรตีนเป็นสารอื่นๆเช่นพวกสารอาหารพวกฮอร์โมนพวกแร่ธาตุต่างๆอยู่ในนั้นนะ
อืมค่ะแล้วอวัยวะส่วนไหนเป็นมีหน้าที่ในการสร้างเม็ดเลือดให้กับเราอะค่ะ
เม็ดเลือดที่มาจากไหนนะ
ค่ะ
ไขกระดูกเนี่ย เป็นผู้สร้างเม็ดเลือด
อืม
ไขกระดูกคือส่วนที่อยู่ข้างในของกระดูกนะ
ค่ะ
โดยพวกกระดูกแขนขาอะไรเนี่ยนะ แต่ไม่ได้ทำงานคนเดียวนะก็ทำงานร่วมกับม้าม ตับแล้วก็ต่อมน้ำเหลืองด้วย
อืม
นะ ส่วนเม็ดเลือดนั้นนะเม็ดเลือด เราแบ่งได้เป็น3ชนิดนะ
ค่ะ
เม็ดเลือดที่อยู่ในเลือดเนี่ยอันแรกก็คือเม็ดเลือดแดง อันนี้ก็มีชนิดเดียวนะ
ค่ะ ค่ะ
อีกชนิดหนึ่งก็คือเม็ดเลือดขาวนะ
ค่ะ
เม็ดเลือดขาวนี่มี5ชนิดแต่ไม่ต้องไปรู้จักชื่อมันนะ เม็ดเลือดขาวมีหน้าที่อะไรมีหน้าที่ป้องกันเชื้อโรค ถ้าเผื่อมีเชื้อโรคแปลกปลอมเข้าไปในร่างกายเราอะไม่ว่าจะเป็นแบคทีเรียเป็นไวรัส เป็นเชื้อราหรือแม้แต่พยาธิที่เราเรียกว่าปรสิตนะ
ค่ะ
ก็จะมีเม็ดเลือดขาวออกมาก็ทำหน้าที่เหมือนกับตำรวจอะ
อืม
เม็ดเลือดขาวเนี่ยถ้าเรานับจำนวนก็ประมาณสัก 5,000 ถึง 10,000 ตัว ต่อมิลลิลิตรนะ
อืม
ถ้าเผื่อมีเชื้อโรคเข้าไปเมื่อไหร่เม็ดเลือดขาวก็จะเพิ่มขึ้น นะ
อืม
ในส่วนที่เป็น พลาสมา
พลาสมานี่คือเกล็ดเลือดใช่ไหม
ไม่ใช่น้ำเหลืองไง
อ๋อน้ำเหลือง น้ำเหลือง
หรือซีรั่ม
อ่าอ่า
มีหน้าที่ขนส่งอาหาร
อ่าค่ะ
อาหารที่จะละลายไปอยู่ในพลาสมา นะแล้วก็เพื่อนำออกไปให้ส่วนต่างๆของร่างกายแล้วก็ทำหน้าที่ควบคุมความดันโลหิตด้วย
อืม พลาสมาเนี่ยเนาะทำหน้าที่ควบคุมความดัน
ก็ใช่มันเป็นน้ำไงถ้าเผื่อมัน
อ๋อ
ไหลออกหมด
อ่า
ความดันโลหิตก็ตก
แล้วเกล็ดเลือดอะคะเกล็ดเลือดทำหน้าที่อะไรคะ
เกล็ดเลือดนี่ มีทำหน้าที่ในทำให้เลือดเนี่ยหยุดเมื่อมีเลือดออกนะเช่นืเวลาเรามีบาดแผล
อ ม ค่ะ
หรือ มีการฉีกขาดของหลอดเลือด
ค่ะ
เกล็ดเลือดนี่จะมีประมาณสัก 150,000 ถึง 200,000 ต่อมิลลิลิตรนะ
อืม ค่ะ
เกล็ดเลือดนี่ สูงกรณีไหนรู้ไหม
กรณีที่มีเลือดออกเหรอ
ไข้เลือดออกไงจำได้ไหม
อ่าค่ะ
เกล็ดเลือดนี่มีอายุประมาณสัก8 ถึง 11 วันนะ
อ๋อแล้วเขาก็จะสร้างขึ้นมาใหม่ทดแทนอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะ อ่า
ทีนี้เรามาดูหน้าที่กัน
ค่ะ
เดี๋ยว เอามาดู เลือดก็เม็ดเลือดแดงนะ
หน้าที่ของเม็ดเลือดแดงเขาทำหน้าที่อะไร
เลือดนี่มันจะหมุนเวียนไปทั่วร่างกายใช่ไหมมีหน้าที่ที่จะขนส่งออกซิเจน
ค่ะ
และสารอาหารเนี่ยไปให้เซลล์ต่างๆทั่วร่างกายเลย
อืม ค่ะ
เสร็จแล้วก็ไปเอาคาร์บอนไดออกไซด์กลับออกมา ส่งให้กับปอดเพื่อไปฟอกใหม่แล้วก็นำของเสียออกไปจากเซลล์ต่างๆ
อืม ค่ะ อ
เอาไปืทำลายทิ้ง
ม อืม
ที่ตับที่ไตนะเพื่อขับออกจากร่างกายนะ
อืม เหมือนพวก delivery เลยเนาะใช่ไหม <laughs> เหมือนพวกขนส่งทั้งหลาย
<laughs> ขยะด้วย
อ่าค่ะ
เลือดแดงเนี่ย มีอายุนี่ประมาณ120วัน
อืม
ประมาณ 3 ถึง 4 เดือนเนี่ยนะไม่เกิน
ค่ะ
นะแล้วก็มีจำนวนประมาณสัก 4-5 ล้านเซลล์ต่อมิลลิลิตรนะ
อ่าพอหมายถึงว่าพอหมดอายุ120วันเขาก็จะสลายของเขาไปเองแล้วก็สร้างใหม่ใช่ไหมแล้วอาการภาวะโลหิตจางเนี่ยมันเกิดได้จากอะไรคะมันคืออะไร
ใช่ องค์การอนามัยโลกเนี่ยนะ WHO เนี่ย เขาให้คำจำกัดความไว้ว่า ภาวะโลหิตจางเนี่ยคือสภาวะที่ มี1ฮีโมโกลบินเนี่ย น้อยกว่า13กรัมต่อเดซิลิตรในผู้ชาย
อืม
13กรัมต่อเดซิลิตรในผู้ชายนะ
ค่ะ ค่ะ
และ12กรัมต่อเดซิลิตรในผู้หญิงนะ
ค่ะ
สำหรับในคนตั้งครรภ์นี่ก็ต้องไม่ต่ำกว่า11กรัมต่อเดซิลิตรนะ
อืม
ถ้าต่ำกว่านี้ก็ถือว่าเป็นโลหิตจาง
อืมเดี๋ยวขอถามนิดนึงอย่างเวลาสมมติไปบริจาคเลือดที่สภากาชาดเนาะตอนที่ก่อนที่จะเจาะเลือดอ่ะเขาก็จะมีเจาะตัวตรงเนี้ยถูกไหมคะแล้วอย่างถ้าเกิดว่าผู้หญิงคนไหนที่มีค่าอย่างที่พ่อบอกอะต่ำกว่า12เขาก็จะบอกว่า
นะ ให้กลับไป
ให้กลับไปกิน กินธาตุเหล็กให้มันสูงขึ้นมาก่อนนะอันนี้ก็คือเป็นเหมือนเป็นหน่วยนับสากลเนาะใช่ไหมคะ
ใช่ ใช่ นอกจากดูจากเฮโมโกลบินแล้วนะเราก็ต้องดูจากความเข้มข้นของเลือดด้วย ความเข้มข้นของเลือดก็คือการเจาะเลือดออกไปแล้วก็เอาไป ปั่นภาษาอังกฤษเขาเรียกว่า
อืม
hematocrit เคยได้ยินไหม
ค่ะ
hematocrit เนี่ย คือเป็นส่วนของ น้ำกับพูดง่ายคือน้ำกับเนื้อ
อืมค่ะ
นะ ถ้าเป็นผู้ชายนี่จะต้องไม่ต่ำกว่า
อ่า
39% ผู้หญิงต้องไม่ต่ำกว่า
สามสิบ
36
36% อันนี้ก็เป็นวิธีการวัดอีกอย่างหนึ่งนะคะแล้วทีนี้สาเหตุที่ทำให้เราโลหิตจางเนี่ยค่ะมันเกิดจากอะไรได้บ้างอะคะ
36% สาเหตุเนี่ยใหญ่ๆเนี่ยนะจะมีประมาณสัก3สาเหตุ
ค่ะ
สาเหตุแรกก็คือ แต่ร่างกายของเราเนี่ยสร้างเม็ดเลือดน้อยลง นะ
อืม
ทำไมถึงร่างกายสร้างเม็ดเลือดน้อยลง ก็มีสาเหตุย่อยลงไปอีกนะก็คืออันที่หนึ่งคือขาดสารอาหาร ที่จำเป็นในการสร้างเม็ดเลือดนะ
ค่ะ
อาหารสารอาหารที่สำคัญที่สุดในการสร้างเม็ดเลือดเนี่ยก็คือพวกเหล็ก นะพวกกรดโฟลิก แล้วก็วิตามิน
อืม
B12 อันเนี้ย
ค่ะ
สามตัวเนี่ยเป็นตัวหลักเลย
อืม
นะ แค่ทำไมถึงขาดก็เนื่องจากว่าทานอาหารไม่ได้
อืม
นะ
ป่วยไม่สบายอะไรอย่างนี้ใช่ไหมอืม
คือ ใช่ หรืออยู่ในเช่นเขาเรียกว่าภาวะอะไรทุพโภชนาการนะ หรือ ทานอาหารไม่เป็นไม่รู้จักเลือก
อืมทานเลือกไม่เลือกสารอาหารที่มีคุณค่าทีนี้อันนี้เนี่ยมันก็ไม่ได้เกี่ยวกับวัยด้วยถูกไหมคะมันก็ได้ทุกวัยเลยแต่ว่าที่จะเป็นเยอะก็คือผู้สูงอายุ
ได้ทุกวัย รู้สึกว่าเยอะ
ที่อาจจะมีปัญหาเรื่องเบื่ออาหารหรือมีปัญหาเรื่องเจ็บป่วยอะไรอย่างนี้เนาะอันนี้อาจจะเกิดขึ้นได้เยอะค่ะ
สาเหตุอื่นอีกก็เช่น โรคของไขกระดูกนะ เช่นกระดูกฝ่อพวกมะเร็งหรือ
อืม
ไขกระดูกติดเชื้ออะไรอย่างเงี้ยนะก็ทำให้การสร้างเม็ดเลือดนี่น้อยลง
ค่ะ อืม
ไตวายเรื้อรังอันนี้เป็นเรื่องใหญ่เลย
อืมอันนี้ก็พบมากในผู้สูงอายุเหมือนกันนะคะอืม
ใช่ บ้านเราเนี่ยพบเยอะ
ค่ะ
หรือบางทีเราไปทานยาหรือไปได้รับสารพิษที่ไปกดไขกระดูก ทำให้ไขกระดูกนี่ไม่สร้างเม็ดเลือดอันนี้ก็ทำให้เกิดเป็น
อืม ค่ะ
ภาวะโลหิตจางได้อย่างเช่นเราไปใช้เคมีบำบัดอะไรต่างๆเนี่ย พวกที่กินใช้ยาเคมีในการรักษามะเร็งเนี่ยเป็นทุกรายเลย
อืม อืม
ยาบางอย่างอย่างเช่นคอแรมเนี่ยนะ แม้แต่ซัลฟาม็อกซาโซล อันนี้ก็เป็น
คือถ้าทานมากเกินไปก็จะมีผลต่อ
คนที่ทำงานในแผนกรังสีวิทยาเจอรังสีบ่อยๆแล้วรังสี
อืม
X เนี่ย ก็ทำให้เป็นโลหิตจางได้
อืม ค่ะ
นะ
อืม
สาเหตุอันที่สองที่สำคัญนะ
ค่ะ
อันแรกก็คือเรื่องของ
การสักเม็ด
การไม่สร้าง
สร้างเม็ดเลือดน้อยลงอ่า
อันที่สองก็คือสาเหตุของการสูญเสียเลือด นะการเสียเลือดเนี่ยมันเสียได้ทั้งกรณีเฉียบพลันและกรณีเรื้อรังนะ กรณีเฉียบพลันเนี่ย เกิดจากอะไรจากอุบัติเหตุ
อืม
นะ เสียเลือดมากๆช่วยไม่ทัน
ค่ะ อืม
นะ การผ่าตัดบางทีก็เสียเลือดมากหรือบางทีก็
อืม
จากการคลอด มีผู้หญิงไม่น้อยนะ
อ๋อ
ที่เสียชีวิต จากการตกเลือดหลังคลอดที่ช่วยไม่ทัน
อืม
อันนี้เป็นลักษณะการเสียเลือดที่เฉียบพลัน
ถ้าเป็นสมัยโบราณก็จะเป็นเยอะด้วยเนาะผู้หญิงที่
เยอะเยอะสมัยก่อนเนี่ยตายเพราะคลอดนี่เสียเลือดเยอะ
อืม อืมช่วยไม่ทันอืม
แล้วก็
ค่ะ
อีกสาเหตุหนึ่งก็คือการเสียเลือดแบบเรื้อรัง อันนี้เจอมากค่อยๆเป็นค่อยไป
เป็นยังไงคะนี่
คืออย่างเช่นผู้หญิงเนี่ย
ค่ะ
คนไหนที่มีประจำเดือนเยอะๆเวลาทุกครั้งมีประจำเดือนเสียเลือดเยอะๆเนี่ยอันนี้ พวกนี้จะเป็นโลหิตจางบางทีเราก็มองข้ามไป
อืม
ไม่ระวังนะ
ค่ะ
หรือบางทีก็มีเลือดออกจากกระเพาะ อาหารหรือพวกทางเดินอาหารจากลำไส้อะไรเงี้ย เช่นมีแผล ในกระเพาะอาหารพวกนี้เราก็เจอบ่อยนะ
คนที่เป็นโรคกระเพาะเรื้อรังอย่างนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ไปแผลในกระเพาะแล้วก็ทำให้มีเลือดออก
อ่า
เป็นมะเร็งในลำไส้ใหญ่อย่างเงี้ยเลือดออกอยู่เรื่อยๆแม้แต่พยาธิปากขอสมัยก่อนเราเจอบ่อยนะมีพยาธิอยู่ในลำไส้ไอ้พยาธิในตัวเล็กๆเนี่ยโอ้แต่มีเป็นล้านๆตัวมันก็ดูดเลือดเรากินไปเรื่อยๆก็ทำให้
อ่า ค่ะ อืม อืม
เกิดภาวะโลหิตจางได้
ซึ่งไม่มีการตรวจเลยไม่เคยไปตรวจ
ก็ตัวรู้จ้าเราก็รู้สมัยก่อนเจอเยอะเพราะอะไรเพราะคนเราเดินเท้าเปล่าพยาธิที่มันเข้าทางเท้า
อ๋อ อืม
แล้วก็เข้าไปอยู่ในลำไส้
อืมเดี๋ยวนี้ก็น้อยลงเพราะคนไม่
เดี๋ยวที่ใส่รองเท้ากันแล้วเนี่ย
ใส่รองเท้ากันหมดแล้วอ๋อ
นะ
ค่ะ
สาเหตุที่สำคัญอีกอันที่สามก็คือว่าเม็ดเลือดแดงเนี่ยถูกทำลาย เร็วกว่าปกตินะ เช่นจาก โรคเลือดทางพันธุกรรมบางชนิด ที่พบมากที่สุดในเมืองไทยเนี่ยคือทาลัสซีเมียเคยได้ยินไหม
ได้ยินบ่อยๆเลยทาลัสซีเมีย
ทาลัสซีเมียเนี่ยเราพบมากนะในคนในเมืองไทยแต่คนไทยไม่ค่อยรู้จักแล้วว่าเป็นอะไร อันนี้ทำให้เลือดแดงเนี่ยมันถูกทำลาย
ค่ะ
นะ ถูก
อันนี้เป็นพันธุกรรมเนาะ
เป็นพันธุกรรม
ค่ะ
ก้อยรู้ไหมครอบครัวเราเนี่ย
อืม
สายคุณย่าก้อยอ่ะ
อืม อืมคน
เป็น
ชาวมอญทั้งหลาย
ความ
<laughs> เกี่ยวไหม
<laughs> เป็นพ่อแม่
อืม
ไม่เกี่ยวคนเอเชียเป็นได้ทั้งนั้นแหละ
อ่า
Southeast Asia นี่เจอได้บ่อยมาก
อ่า
เมื่อเมืองไทยนี่เยอะ
ค่ะ
เดี๋ยวจะมีเวลาเราจะคุยกัน
ถึงเรื่องทาลัสซีเมียนี้เนาะ
นอกจากทาลัสซีเมียแล้วก็ยังมีโรคอีกตัวนึง
ค่ะ
คงเคยรู้จักอะ G6PD ที่มันเกิดในเด็กอะนะ
เนี่ยเป็นยังไงคะมัน
G6PD เป็นโรคที่มีความผิดปกติทางพันธุกรรมเหมือนกัน
อ๋อค่ะ
เดี๋ยวมีเวลาก็จะลองคุยก็ได้
ค่ะค่ะ
นะ พวก เม็ดเลือดผิดปกติพวกภูมิคุ้มกันบกพร่อง
อืม อืม SLE ใช่ไหม
นะ อย่างเช่น SLE เนี่ยนะ
อันนี้ก็โลหิตจางได้เหมือนกันอ่าค่ะ
ใช่ พวกมาลาเรียพวกนี้มันทำลายเม็ดเลือด
เป็นไข้มาลาเรียอย่างเงี้ยเนาะใช่ไหมคะ
ใช่อันนี้เม็ดเลือดแดงถูกทำลาย
ไข้เลือดออกด้วยไหม
ไข้เลือดออกไม่เกี่ยว
ไม่ค่อยใช่ไหมอ่า
HIV เนี่ยก็เป็น
ค่ะ
นะแล้วก็นอกจากนั้นก็เป็นโรคเรื้อรังทุกชนิดเลยที่ จะมีผลกระทบต่อการสร้างเม็ดเลือดนะและมีผลต่อการทำลาย
อืม
เม็ดเลือดนะ
ทำให้โลหิตจางได้
ทำให้โลหิตจางได้
ทีนี้เราจะรู้ได้ยังไงคะว่าเราเป็นโลหิตจางมันจะมีอาการอะไรบอกเราให้เราสังเกตได้บ้างอะค่ะ
คือเมื่อเราเป็นภาวะโลหิตจางก็คือฮีโมโกลบินเนี่ยต่ำกว่า 7-8 กรัม per มิลลิลิตรเนี่ยนะ
อืมค่ะ
เราก็มักจะมีอาการแล้ว
อืม
ถ้าเกินกว่านั้นสมมติว่า9-10เนี่ยเราก็ถือว่าเป็นโลหิตจางใช่ไหม
ค่ะ
แต่ว่า มักจะไม่ค่อยมีอาการ
มันยังไม่ออกอาการที่เมื่อกี้นี่คือเกณฑ์อย่างผู้ชาย13ผู้หญิง12คือถ้าเกิดต่ำลงมา
ถ้า ต่ำกว่า7 หรือ8เนี่ย
มันถึงจะมีอาการให้เห็นละอ่า
แต่ต้อง เริ่มมีอาการให้เห็น
ค่ะอาการเป็นยังไงคะพ่อคะ
อาการก็อาจจะไม่รู้สึกเหนื่อย ผิดปกตินะ
อืม
เวลาออกแรงเวลาเดินหรืออะไรก็จะเหนื่อยหรือบางทีอยู่เฉยๆก็เหนื่อยได้
อ่อน อ่อนเพลีย อืม
อ่อนเพลียเวียนศีรษะหน้ามืดอะไรเงี้ยเป็นลมวูบหมดสติเนี่ยนะ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ เราจะมีความรู้สึกว่า มีอาการทางสมองด้วยเช่นหลงลืมขาดสมาธิในการทำงานนอนไม่หลับนะ
อืม
สมองมันแกมันเมื่อยล้าเงี้ยนะ แล้วก็ ลิ้นเราเนี่ยจะมีความสุขเหมือนกับว่า มันเลี่ยนๆเนี่ยนะ
ลิ้นเหรอ
ต้องคอยสังเกตให้ดีนะเพราะมันขาดธาตุเหล็กนะ
อืม อ๋อค่ะ
ถ้าเป็นในเด็กเนี่ยเด็กมักจะเรียนไม่ค่อยเก่งอะสมองไม่ดีเท่าที่ควรนะ
สมองช้าอย่างนี้เหรอคิดไม่ทันเพื่อนอย่างนี้ใช่ไหม <laughs> อืมค่ะ
ใช่ แต่ถ้าเป็นมากๆเนี่ยอาจจะมีอาการทางแน่นหน้าอกตรงบริเวณหัวใจเนี่ยนะเนื่องจากหัวใจเนี่ยก็ขาดเลือดใช่ไหม
อืม
แล้วก็หัวใจก็ต้องทำงานหนักขึ้นก็จะมีอาการเจ็บหน้าอก นะหัวใจอาจจะล้มเหลวได้นะนอกนั้นอาจจะมีอาการปวดตามขาเดินไม่ได้ไกลนะต้องหยุดเดินบ่อยๆ
อืม แต่อาการนี้มันไม่ได้หมายความว่าจะต้องเป็นทุกอันเนาะอาจจะบางคนอาจจะมีบางอาการใช่ไหมคะ
อาการเนี่ยมันขึ้นอยู่กับความรุนแรงของโรคนะ
อ๋อค่ะ
จะ ถ้าเผื่อว่า อาการที่เรา ขึ้นอยู่กับว่าอาการเราเนี่ยเสียเลือดเป็นไง
อืม
เร็วหรือช้า นะถ้าเสียเลือดเร็ว มากๆนี่ก็ เป็นลมไปเลย
อ๋ออืม
นะ เสียเลือดมากหรือน้อย
อืม
นะแล้วก็สภาพร่างกายเดิมของเราเป็นยังไง
แข็งแรงอยู่หรือเปล่า
ถ้าร่างกายไม่แข็งแรงเสียเลือดนิดเดียวก็
เป็นลมไปแล้ว
มีอาการแล้ว
อืมค่ะแล้วทีนี้ ถ้าเกิดว่าเรามีรู้สึกว่ามีอาการแบบนี้ค่ะเราจะต้องไปพบแพทย์เมื่อไหร่แล้วพอคุณหมอเขาจะวินิจฉัยเรายังไงอะ
คนไข้ส่วนใหญ่เนี่ยจะไปหาแพทย์ เมื่อต่อเมื่อว่ามีอาการแล้วนะ
อืม
อย่างเช่นบางทีก็มาว่าเพื่อนทักว่าทำไมซีดนักอะไรเงี้ยนะ
อืมหรือบางทีเวียนหัวเป็นลมเหนื่อยง่ายอะไรอย่างนี้เนาะ
ใช่อย่างนี้ก็ไปหาหมอเมื่อไปถึงหมอแล้วหมอทำอะไร
ค่ะ อ่า
อันแรกเขาก็จะซักประวัติ ถึงผลที่จะเกิดทำให้ เป็นโรคภาวะโลหิตจางเนี่ยนะ
อืม
โดยที่พ่อพูดทั้งหมด3สาเหตุ
ค่ะ
นะว่ามีสาเหตุอะไรหรือเปล่า
เป็นโรคอะไรหรือเปล่าหรือพักผ่อนไม่เพียงพอหรือเปล่าอะไรอย่างนี้อืม
แล้วก็ หลังจากนั้นหมอก็จะตรวจร่างกาย
ค่ะ
ถ้าตรวจร่างกายเราจะพบอะไรบ้างในคนที่มีภาวะโลหิตจางเนี่ย
ค่ะ
นะเขาหมอก็จะดูว่าร่างกายเนี่ยซีดนะ ขาดจากการขาดเลือด แล้วดูตรงไหน
อืม
พอดูที่ผิวหนังเนี่ยเห็นไหมมองปั๊บเนี่ยมันก็แทบจะรู้แล้วแต่ที่ดูชัดที่สุดที่เปลือกตา เคยดูไหม
ตาด้านล่าง
เปลือกตาด้านล่างอะดึงลงมาจะเห็นว่ามันซีด
อืม เห็นเวลาพ่อตรวจคนไข้อะ <laughs> ดึงออกมาอยู่เรื่อยๆ
ซีดนะ
อืมอืม
ผิวหนังก็ซีด
ค่ะค่ะ
ฝ่ามือเนี่ยจะซีด
อ่าไม่มีเลือดเลย
นะ นิ้วก็จะซีดเล็บมือก็จะซีดนะ
อ่า
เล็บจะอ่อนแล้วก็ยุบได้ง่ายบางทีเล็บมันจะ อ่อนบุ๋มไปเหมือนกับช้อนน่ะ ภาษาอังกฤษเขาเรียกว่า spoon nail spoon แปลว่าช้อน
เหมือนมันเป็นขรุขระอย่างนั้นป่ะเป็น
ขรุขระด้วยแล้วก็บุ๋มด้วย
ค่ะ บุ๋มลงไปใช่ไหมคะ
นอกจากนั้นนะถ้าเปิดเม็ดเลือดแดงมันแตกเนี่ยนะ
ค่ะ
คนนั้นก็จะมีตัวเหลืองตาเหลือง
อืม
นะถ้าสาเหตุจากเม็ดเลือดแดงแตกใช่ไหม
ค่ะค่ะ
ก็ แสดงว่ามีเม็ดเลือดแตกแล้วนะ
อืม
อาจจะมีจุดจ้ำเลือดตามตัว แสดงว่าเลือดเกล็ดเลือดมันต่ำด้วย
อืม
เข้าใจไหมเวลา
อันเนี้ยผู้สูงอายุอ่ะเห็นเป็นกันเยอะมากหลายคนนะที่เป็นอยู่ดีเป็นจ้ำแม่เขาก็เป็นจ้ำจ้ำ
ใช่ เวลาไปเดินกระแทกอะไรหน่อยมันก็แตก
อ่าใช่ ไม่รู้ตัวเนาะค่ะ
ก็เป็นจ้ำเลือดเกิดขึ้น
อืม ค่ะ
นะ แล้วก็เขาหมอก็จะคลำดูที่ตับที่ม้ามด้วย มีบางภาวะที่ ขาดเลือดเป็นโลหิตจางเนี่ยตับหรือม้ามนี่จะโต
อื
แล้วเราก็จะคลำได้
ม อันนี้อาจจะเป็นบางคนเนาะ
แล้วก็นอกจากนั้นก็คลำดูต่อมน้ำเหลือง
อืม ค่ะ
ตามที่ต่างๆเนี่ยว่าโตไหม
ค่ะ
ที่รักแร้ที่คอ
อืม
มีบวมไหม นะบางรายก็จะมีน้ำคั่งในร่างกาย เช่นพวกที่เป็นไตวายเรื้อรังเนี่ยนะ
ค่ะ
พวกนี้จะมีบวมด้วย มีท้องมานด้วย
อืม
นะบางรายก็อาจจะมีผื่นตามตัว ผมร่วงนะพวกนี้มักจะเกิดร่วมกับพวก โรคSLE ภูมิแพ้ต่างๆ
แพ้ภูมิตัวเอง อันนี้คือเหมือนกับว่าคุณหมอจะวินิจฉัยโดยการด
ดู
ู
จากประวัติและจากดูแล
คนไข้ อ่า
ต่อไปก็จะตรวจทางห้องทดลอง
ค่ะ
เขาทำอะไรบ้างแต่เวลาไปหนึ่งก็เจาะเลือดเคยได้ยินไหมใครก็พูดว่าความสมบูรณ์ของเม็ดเลือดแดง
อ่า
นะก็ตรวจเม็ดเลือดแดง
อันนี้เวลาเราตรวจสุขภาพเราก็จะเขาก็จะตรวจตรงนี้ให้เราด้วยอ่า
ตรวจให้ ดูฮีโมโกลบิน
ค่ะ
ดูฮีมาโตคริตดูเม็ดเลือดแดงดูเม็ดเลือดขาวดูเกล็ดเลือดนับจำนวนออกมาเลย นะแล้วก็บางทีเขาอาจจะ ตรวจธาตุเหล็กในเลือดให้เราด้วย
อื
นะ
มค่ะ
นอกจากตรวจเลือดเพื่อวินิจฉัยแล้วนะบางทีเราก็ตรวจดู อุจจาระด้วย ถ้าอุจจาระมีเม็ดเลือดแดงและ
ดูว่า
แสดงว่ามีเลือดออกในทางเดินอาหาร
อ๋อ
เห็นไหม แล้วถ้าท้ายสุดเนี่ย เขาก็ จะตรวจไขกระดูก
แล้วถ้าตรวจพบว่ามีภาวะโลหิตจางแล้วอะค่ะคุณหมอเขามีวิธีการรักษายังไงอะคะ
ก็ต้องรักษาตามสาเหตุนะ
ค่ะ
อย่างเช่นถ้าเสียเลือดอ่ะ แต่เราก็ให้เลือด แต่อย่างเช่นเราภาวะที่เสียเลือดเฉียบพลันเงี้ยนะจากอุบัติเหตุหรือการผ่าตัดอะไรก็แล้วแต่เนี่ย ถ้าเสียเลือดมากเราก็ต้องรีบให้เลือดไปให้ทัน ไม่งั้นก็จะอาจจะเสียชีวิตได้
อ่า ค่ะ
แต่เผื่อว่าเสียเลือดแบบเรื้อรังอ่ะ นะ อย่างเช่น
ที่บอกว่าเป็นแผลในกระเพาะอาหารอะไรอย่างเงี้ยเหรอ
มีประจำเดือนมากอะไรเงี้ยนะ
อ๋อค่ะ
อันนี้ก็เราต้องรักษาสาเหตุ นะ อาจจะให้ยาบำรุงเลือดไปด้วยก็ได้นะ
อืม
และสาเหตุอื่นๆเช่นอย่างเช่น การที่ร่างกายเนี่ยสร้างเม็ดเลือดแดงน้อยลงเนี่ยเราก็ต้องเจาะดูไขกระดูกนะ ว่ามีอะไรที่ผิดปกติ
อืม
นะเช่น การที่ไม่ได้รับสารอาหารที่ช่วยในการสร้างเลือดอย่างเช่นขาด
ค่ะ
อาหารประเภทเหล็ก หรือกรดโฟลิกเนี่ยนะ เราก็ต้อง ให้ทานอาหารที่มีประโยชน์
อืม
ทีนี้เราก็ต้องมาพิจารณาดูว่า อาหารที่ มีธาตุเหล็ก
มีอะไรบ้าง
มีอะไรบ้าง
ที่ควรจะทานมีอะไรบ้างคะ
ยกตัวอย่างให้ฟังก็คือว่าพวกเนื้อสัตว์อันนี้จำเป็นมากเลยโดยเฉพาะเนื้อแดง
อืม เนื้อแดงเนื้อหมูเนื้อวัวอย่างนี้เนาะ
ได้
ค่ะ
พวกตับนะ
อ่า
ตับนี้จะมี ธาตุเหล็กสูงมาก
ตับอะไรก็ได้นะคะตับไก่ตับวัวตับหมูเนาะค่ะ
ใช่ได้ ไข่นมอาหารทะเล
อืม
ผักใบเขียวทุกชนิดเลย
ค่ะ
แล้วก็ถ้าให้ดีก็ ทานผลไม้ที่มีรสเปรี้ยวๆด้วย เพราะพวกนี้จะมีวิตามินซี วิตามินซีจะช่วยให้การดูดซึมของเหล็กเนี่ยดีขึ้น
อืม
ถ้าเผื่อมีวิตามินซีอยู่ในทางลำไส้เนี่ยเหล็กก็จะดูดซึมได้ดีขึ้น นะ
อืมค่ะ
แล้วก็ถ้าไขกระดูกไม่สร้างเม็ดเลือดเนี่ยเช่นกระดูกฝ่อหรือไงเนี่ย ก็ต้องให้ยารักษา หรือทำการปลูกถ่ายไขกระดูก
อืมอันนี้ก็เรื่องใหญ่ใช่
นะอันนี้เรื่องใหญ่ นะ
อ่า
ถ้าเม็ดเลือดแดงเนี่ยถูกทำลายเร็วกว่าปกตินะเช่นโรค ทาลัสซีเมียที่พูดไปแล้วนะ
ค่ะ
ซึ่งพบมากในบ้านเราเนี่ย ก็ เดี๋ยวถ้ามีเวลาเนี่ยเรา พูดอีกทีหรือถ้าไม่ทันก็อาจจะไปพูดคราวหน้าอันนี้เรื่องใหญ่
ค่ะ ค่ะ
นะพวกสตรีผู้หญิง ที่ตั้งครรภ์เนี่ยนะ ร่างกายนี่จะต้องการธาตุเหล็กมาก
อืม
ใช่ไหมเพราะว่าต้องให้ลูกด้วย นะเพราะฉะนั้นก็ต้องมี
ให้กินวิตามินเพิ่มใช่ไหมกินเหล็กหรือกรดโฟลิกอะไรอย่างนี้
ธาตุ ต้องใช่ ส่วนโฟใช่ทั้งกรดโฟลิกทั้งเหล็กเนี่ย
อ่า ค่ะ
นะและต้องจำเป็นต้องได้รับมากขึ้น
อืม
นะ แล้วก็คนไข้ที่เป็นโรคไตเรื้อรังเนี่ย ที่พบบ้างในบ้านเราเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
ก็จำเป็นต้องได้รับ วิตามิน B12 ด้วย
อันนี้คุณหมอก็จะต้องให้
เขาก็จัดการให้เอง
อ๋อค่ะ
คนที่ไป ฟอกเลือดมักจะได้รับ
อ่า
นะ ยาฉีดอันนี้เสมอ
ค่ะ แล้วมียาอะไรที่คุณหมอจะให้เพื่อที่จะช่วยให้เลือดมันเพิ่มขึ้นมาได้ไหม
ยาที่ใช้เนี่ยนะ เอาเป็นยา ที่รับประทานก่อน
ค่ะ
สำหรับเหล็กเนี่ย ยาที่เราใช้มากก็คือ ferrous sulfate อันนี้ ferrous sulfate นะเป็นเหล็กนะ ferrous นี่ก็คือเหล็กกับ
ค่ะ
ferrous fumarate นะ อันนี้จะช่วยทำให้ เหล็กมากเพิ่มขึ้นเป็นเลือดแดงก็จะสูงขึ้น
อืม ค่ะ
คนที่ท้องเนี่ยจะได้ทุกคนนะ
อืม
ยาอีกตัวนึงก็คือ folic acid หรือกรดโฟลิกเนี่ยนะที่เขาให้ประมาณสักวันหนึ่ง
ค่ะ
เม็ดสีเหลืองๆอ่ะวันละ5 มิลลิกรัมแต่พ่อเองก็กินทุกวัน
อืมผู้สูงอายุก็ควรจะทานเนาะเพราะเราไม่รู้ว่าเราทานอาหารครบ
นะ ใช่เดี๋ยวนี้
หรือเปล่า
พ่อเห็นเวลาคนไข้มาหาเนี่ยทุกคนมีโฟลิกติดตัวมาได้เสมอผู้สูงอายุ
อืมค่ะค่ะ
นะแล้วยาฉีดเนี่ยก็มี erythropoietin นะเคยได้ยินไหม
ค่ะเคยได้ยิน
คือเขาจะฉีดให้ อาทิตย์หนึ่ง สัปดาห์หนึ่ง3 เข็ม
เพื่อให้เม็ดเลือดมันเพิ่มขึ้นมา
ให้ ขึ้นมานะเขาจะให้ในกรณีที่
ค่ะ ค่ะ
มีโลหิตจาง
ค่ะ
นะ สำหรับกรณีที่เราทานยาแล้วยังไม่ได้ผลนะ อาจจะมีวิธีการช่วยในกรณีที่เป็นรุนแรงนะโดยการให้เลือดเป็นระยะระยะ คือมีการถ่ายเลือดให้เสมอนะ
อืม
บางโรคอย่างเช่นทาลัสซีเมียเนี่ยเราก็ต้องผ่าตัดเอาม้ามออกด้วย
โอ้
เพราะม้ามมันเป็นตัวทำลายเม็ดเลือดด้วย
ค่ะ
นะหรือปลูกถ่ายไขกระดูกที่พูดแล้ว
ค่ะ แล้วพ่อคะทำไมผู้สูงอายุถึงมีภาวะโลหิตจางกันเยอะเลยอะ
ผู้เรื่องผู้สูงอายุได้เป็นเรื่องใหญ่นะ เหตุที่ผู้ป่วยสูงอายุเนี่ยเป็นเหตุโลหิตจางมากเนี่ยเนื่องจากเขาขาดธาตุเหล็กแล้วก็กรดโฟลิกนะเพราะอะไรเพราะผู้สูงอายุเนี่ยทานได้น้อย นะไม่ครบทุกหมู่
ค่ะ
ก็ ไม่ค่อยทานอาหารใช่ไหม แล้วก็ไม่ชอบทานเนื้อสัตว์ใช่ไหมผัก
อืม อืม
ที่พ่อพูดนะที่เป็นแหล่งของเหล็กแล้วก็กรดโฟลิกนะ
บางทีมีปัญหาช่องปากอะเคี้ยวไม่ได้ฟันไม่มีอย่างเงี้ย
ใช่ ชอบกินแต่แป้งข้าวแล้วก็ของหวานนะ
อืมค่ะ ค่ะ
แล้วอีกอย่างหนึ่งคือระบบย่อยไม่ดี
อืม
อาหารที่ทานเข้าไปก็ดูดซึมไม่ได้ดี
ค่ะ
นะ สาเหตุที่สองก็คือว่าการสร้างเม็ดเลือดของ ผู้สูงอายุเนี่ยไม่ดีเนื่องจากไขกระดูกเสื่อมเพราะอายุมากขึ้นนะ
อื มค่ะ
แล้วก็จากภาวะที่ไตเสื่อม
อืม
ซึ่งเราพบบ่อยมากเพราะไตเป็นตัวที่สร้างฮอร์โมนที่ช่วยในการสร้างเม็ดเลือดนะก็ทำให้ โลหิตจางได้แล้วก็ประการสุดท้ายก็คือ ผู้สูงอายุมักจะมีโรคเรื้อรัง ในตัวเนี่ยมากเช่นเบาหวานความดันมะเร็งอะไรเงี้ย
อืม เช่น อืม
และเธออาจจะติดเชื้ออะไรได้ง่ายๆเพราะฉะนั้นโลหิตก็จาง
ซึ่ง
มาตลอด
อ๋อ ค่ะ
ร่วมกับโรคต่างๆ
ซึ่งก็ต้องระวังเนาะผู้สูงอายุที่อาจจะมีปัญหาเรื่องโรคเรื้อรังทีนี้วันนี้ค่ะเวลาเราก็หมดแล้วนะคะทีนี้มันยังมีเรื่องของทาลัสซีเมียนะคะเมื่อกี้ที่เราพูดกันไว้นิดหน่อยแล้วว่ามันเป็นโรคที่คนไทยเป็นกันเยอะมากเลยนะพ่อเนาะ
เอาไว้ โอกาสหน้าเรา
นะคะแล้วเราค่อยหาเวลามาคุยกับท่านผู้ฟังอีกทีหนึ่งนะคะสำหรับวันนี้ก่อนกับคุณพ่อขอลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ